อ่าก็ขอกล่าวสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ อ่า วันนี้นะครับจะมาแจกทีเด็ดบอลนะครับ พร้อมกับวิเคราะห์ผลบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับอ่า วันนี้นะทีมนะครับ อาร์เซนอลนะครับ พบกับนิวคาสเซิลนะครับยูไนเต็ด อ่าในเวลานะครับทุ่ม เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ สามสิบนาทีนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับจะเป็นของอาร์เซนอลนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วง หลังของพวกเขานั้นนะครับ แม้ว่าเกมนัดล่าสุดในลีกนะครับ พวกเขาจะ เพิ่งแพ้มาก็ตามทีนะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มนะครับ ภาพรวมนะครับ ต้องบอกว่าอาร์เซนอลนะครับ เองพวกเขา ก็ทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเกมในลีกนะครับแปดนัดนะครับ ก่อนหน้านี้ครับพวกเขาไม่ก็ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับ เป็นการชนะหกนะครับ และเสมอสองเกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับนิวคาสเซิลนะครับยูไนเต็ด ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ แม้ว่า จะมีการแต่งตั้งนะครับผจก.นะครับ ทีมคนใหม่เข้ามาแล้ว อ่า แต่ถ้าพวกเขานะครับ ก็ยังไม่สามารถหาชัยชนะในเกมนัดแรกได้เจอนะครับ อ่า และผ่านมาแล้ว สิบสอง นัดในลีกเป็นการเสมอหกนะครับ และแพ้หกเกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้นะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมใหญ่นะครับของลีกด้วย มองว่าก็น่าจะดูนะครับ เป็นงานที่เหนื่อยแน่นอนนะครับ เพราะ ถ้าเทียบกันดูจากทั้งในเรื่องของผลงานในลีกช่วงที่ผ่านมานะครับ และ ศักยภาพทีมโดยรวมนะครับ ของสองทีมนี้กันดูนะครับ มองว่าเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลนะครับ เองพวกเขาก็ยังจะดูเหนือกว่านะครับอ่า และดูดีกว่านะครับ ทางด้านทีมเยือนนะครับ ในทุกๆมุมนะครับทำให้เกมนี้นะครับ เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลนะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านนะครับ เก็บสามแต้มนะครับ และน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้นั้นนะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้นะครับ เห็นควรนะครับ เลือกเชียร์ อาร์เซนอลนะครับ เหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอด้วยนะครับ ฝากเชียร์นะครับ ปืนใหญ่นะครับอาร์เซนอลนะครับ ภาพรวมต้องบอกว่าอาร์เซนอลเองพวกเขาก็ยังดูเหนือกว่านะครับ และทำดีและดูดีกว่าทางด้านนะครับ ทีมเยือนที่ศักยภาพทีมดูเป็นรองนะครับ และเกมในลีกก็ยังไม่สามารถเก็บสามแต้มแรกมาได้ครับ อยู่ในทุกๆมุมนะครับ เกมนี้นะครับเชื่อว่า เจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลนะครับ จะเปิดบ้านมาเก็บสามแต้มและน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้นะครับ อ่าสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากเชียร์นะครับปืนใหญ่นะครับอาร์เซนอลนะครับ ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ อ่า แล้วก็ขอฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ